สวยสวยสวยเด่นมาแล้วเด่นมาแล้วไอเด่นมาแล้วเด่นมาแล้วเด่นมาแล้วเปียกเปียกตามเด่นหน่อยเปียกตามเด่นหน่อยเปียกเปียกเปียกตามเด่นหน่อยเปียก
แต่มันมีจุดใกล้ๆกันเดี๋ยวผม
เปียกเปียกตามเด่นให้หน่อยเปียกตามเด่นให้หน่อยตามเด่นให้หน่อยตามเด่นให้หน่อยได้ไหมตามเด่นให้หน่อยได้ไหมเด่นอยู่ไหนเด่นอยู่ไหนพี่หาเด่นอยู่เด่นอยู่ไหนเด่นเฮ้ยเฮียเด่นเฮียเด่นเฮ้ยเฮียเด่นทำไรเด่นเด่นเฮ้ยเฮียเด่นเฮ้ยเด่น
อะไรเอ่ยไอ้ตุ่นตรงนี้แหละมึงไปอยู่ตรงนั้นให้ไปดักตรงนู้นดิกูอยู่นี่แล้ว กูอยู่นี่แล้วเนี่ย
พี่ผมเจอศพเพื่อนนอนตายอยู่
ไปดักตรงท่าเรือดิ
ต่อเดี๋ยวมึงต่อเดี๋ยวมึงต่อเดี๋ยวมึงต่อ
เดี๋ยวไป
ขอบใจ
เดี๋ยวกูไปดูเดี๋ยวไปฟัง
ไอ้กระจอกกันไป
ขอบใจมากขอบใจมากขอบใจมากไม่เอางี้มึงมาสร้างแก๊งกูเปล่ามึงมาสร้างแก๊งแข่งกูเปล่าเอาเปล่ามึงมาสร้างแก๊งแข่งกูเปล่าเหี้ยขยะเอาเปล่าเอาเปล่ามึงมาสร้างแก๊งแข่งกูเปล่าเอาเปล่ากูต่อให้มึงมี15คนเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่ามาสร้างแก๊งแข่งกับกูเปล่ามาสร้างแก๊งแข่งกับกูเปล่ามึงเอาเปล่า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 มาเปล่ามึงออกแก๊งมานะจบเนี่ยมึงออกมานะมึงออกมานะเอาเปล่ามึงออกมานะมึงออกมานะเหี้ยขยะมึงออกแก๊งมานะมาสร้างนะมึงมาสร้างนะมึงมาสร้างนะเหี้ยกระจอกไอ้ควาย เหี้ยเด่นไอ้เหี้ยกระจอกไม่กล้าไอ้ควายมึงนี่กระจอกจริงเลยเหี้ยหัวหน้าแก๊งก็ไม่ได้เป็นเหี้ยกระจอกไอ้ควายเอาเป้าเอาเป้ามาสร้างแก๊งแข่งกูเป้ามึงเอาเป้าเอาเป้ามาสร้างแก๊งแข่งกูเป้าเอาเป้ามาสร้างแก๊งแข่งกูเป้าเอาเป้ามึงอะเอาเป้าเอาเป้ากล้าเป้าเหี้ยกล้าเป้ากล้าเป้ากล้าเป้า กล้าเป้าไอ้ควายกล้าเป้าไอ้ควายกล้าเป้าไอ้น้องกล้าเป้าไอ้ควายกล้าเป้าไอ้เหี้ยกระจอก
แจ็คกี้ก้าวแจ็คกี้ลอง
กล้าเปล่ากล้าเปล่ากล้าเปล่า
ขึ้นแล้วปะเปิดท่าเรือเลย
มึงบัมเลยมึงบัมเลย
ยังไม่ทันมันรถตามไม่ทันนี่สวย
เอางี้เอางี้เอางี้หนึ่งหนึ่งไก่เวทป่ะหนึ่งหนึ่งไก่เวทน้องกูว่าหนึ่งไก่เวทน้องกูว่ามึงอ่ะเอาป่ะหนึ่งหนึ่งไก่เวทน้องกูป่ะหนึ่งไก่เวทป่ะหนึ่งไก่เวทป่ะเอาป่ะมึงอ่ะเอาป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 ่ะหนึ่งหนึ่งไก่เวทน้องกูป่ะเอาป่ะหนึ่งหนึ่งไก่เวทน้องกูป่ะเอาป่ะเหี้ยกระจอกเอาป่ะ
โอ้ยเลยที่ไหนอ่ะตามแจ็คเหรอ
ไม่เป็นไรชิวๆปล่อยเลยปล่อยผมเร็วลมเต็มชิวๆปล่อยเลยปล่อยเลย
ไปรับ
ตามดูอ่ะ
ตามได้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 ตามมาในกลุ่มมันได้อยู่ตามมาในกลุ่มมาดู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 เล่นดูเล่นกันดูเล่นกัน เฮ้ยจริงป่ะจริงป่ะจริงป่ะที่มึงไม่เล่นไม้หนึ่งอ่ะแล้วมึงร้องอ่ะจริงป่ะจริงป่ะที่มึงไม่เล่นไม้หนึ่งแล้วมึงน้อยใจเหี้ยเวทมึงนั่งนินทาเวทอ่ะจริงป่ะจริงป่ะมึงนั่งนินทาเหี้ยเวทจริงเปล่าจริงเปล่าจริงเปล่าที่มึงนั่งนินทาเหี้ยเวทตอนมึงไม่เล่นไม้หนึ่งอ่ะจริงเปล่าจริงเปล่าเหี้ยตัวนินทาไอ้สัตว์จริงเปล่าเหี้ยตัวนินทาเปล่าจริงเปล่าเหี้ยตัวนินทาเปล่าจริงเปล่า จริงป่ะที่มึงนั่งอิจฉาเวทอ่ะจริงป่ะที่มึงนั่งอิจฉาเวทอ่ะจริงเปล่าจริงเปล่าไอ้สัตว์จริงป่ะที่มึงนั่งอิจฉาเวทอ่ะไม่เล่นไม้หนึ่งจริงเปล่าไอ้ควายจริงเปล่าไอ้ขยะจริงเปล่าไอ้ควาย ร้อนดิสัตว์ร้อนดิเรื่องจริงร้อนดิสัตว์ร้อนดิร้อนดิร้อนดิ เปียงเปียงเบาเปียงเปียงเบาเปียงเปียงเปียงเบาเปียงเบาเปียงพี่เปียงเปียงเบาเปียงเปียง
ไม่อยากครับ โอ้แล้วมันไม่โดดลงมามันเป็นไรวะครับผม
พี่ลงเหอะพี่ลงเหอะ
เอากูลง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 ไอ้เหี้ยมีนั่งอิจฉาเด็กไอ้เหี้ยเห็นไอ้เวทเล่นไม้หนึ่งแล้วอิจฉาไอ้ขยะเอ้ยเสี่ยว
เพื่อนหลังเบลหลังเบลหลังเลเวล
อ่า
อัดไปอัดไปอัดไป
กูไปรับพี่เลนคนนึงกูรับไปซันกูรับไปซันกูรับไปซัน
พี่เล่นไหนอะไอพีทเป็นใหญ่เลยเหรอ
ขอส่งทีนี่
พีท
บัมอยู่นะใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่คันเดียว
บึ้มบัมอ่ะ
ในเมืองตำรวจเยอะไหมอ่ะหรอ
ไล่ปั๊มพี่จังอยู่เหรอเต็มเลยอ่ะ ฐานะของ
นี่นะครับผมก็จะเป็นอาเธอร์นะครับที่ตัวอิจฉาน้องเวทนะครับผมไม่ได้อิจฉาน้องเวทนะครับเพราะว่าตัวเองไม่ได้เล่นไม้หนึ่งนะครับอิจฉาเด็กครับนั่งนินทาเด็กไอ้ขยะเอ้ยไอ้ควายนั่งนินทาน้องตัวเองไอ้เหี้ยมึงทำได้ไงวะไอ้สัตว์ฮะมึงทำได้ไง ไอ้เหี้ยมึงทำได้ไงวะไอ้ควาย
เล่นไปเลยครับอันนี้อาจไม่มีการปรับครับหลัง15 นาที แค่ลีนี้เท่านั้น วัดร้าน
ไม่ใช่
อยู่ไหนกันนะ
เบลล่างตัวนึง
เนี่ยติดผมเลย
กี่ตัวนะ
เบนน้ำเงินตัวเดียว
ตัวเดียวกำลังจะถึงแล้วเลยมาเบลล่าดิมึงมาเอาใส่มาดิ
ไปดิไปดิไปไปดิ
อยู่ตรงไหน
ไอ้เหี้ยกระจอก
มึงนั่งนินทาเด็กทำไมวะไอ้เหี้ยกระจอกไอ้ควายนั่งนินทาเด็กทำไมวะไอ้เหี้ยเสี่ยวไอ้ขยะอิจฉาเด็กกับมึงไอ้สัตว์อิจฉาเด็กไอ้เหี้ยอิจฉาเด็กไอ้สัตว์นั่งนินทาไอ้เหี้ยเวทไอ้ควาย
พี่ใช้ไหมถ้าเป็นประโยชน์พีท
ทางเพื่อนออกแล้วออกแล้วออกแล้ว ไล่อยู่ ผมว่า
ด่าเสียงดังข่มขวัญกับด่าความจริง มันต่างกันนะ
ตรงยาวเลย
ปกติเลนปกติ
สีน้ำเงินนะเบนซ์น้ำเงินอ่ะแม่งบางเบนซ์โคตรบางกูบอกให้
ตั้งวิดีโอเห็นปะน่ะ
สวย สวย
มันเต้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 น
แม่งตีวอลก็ไม่ได้อีก
ป๊อปปูล่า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 มาป๊อปปูล่าด่วน จะป๊อปปูล่าไปซ้ายโรงพยาบาลวัดโรงพยาบาลวัดโรงพยาบาลบ้า
มันกลับมันกลับกลับกลับมันกลับ
ข้างเด็กข้างเด็กมึงอิจฉาเด็กมึงข้างเด็กเหี้ยอิจฉาเด็กข้างเด็ก ข้างเด็กมึงข้างเด็กมึงข้างเด็กเหี้ยอิจฉาเด็กมึงข้าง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 เด็ก กูพูดความจริงมึงข้างเด็กสัตว์
แล้วตรงตะแกรงแล้ว โอ้แล้วกูครึ่งหลอดไอ้เหี้ยเอ้ยน่ายากเลย
รถกูขับไม่ค่อยทันมาไหนอ่ะ
แลนเขียวแลนเขียวแลนเขียว ขึ้นตรงซ่อมรถขึ้นไปแล้ว โอ้มันน่าจะรอดไหวอ่ะ
พี่ดินไล่อยู่วะพี่ดินไล่อยู่วะ
ออกนอกเมืองมาได้ไอ้เหี้ย
ทันนอกเมืองทัน
เฮ้ยพัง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 
เอาเดียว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 ดิ
ไอ้ข้างหน้าตรงหน้าเวทีเลยทางเข้าเวทีนะทางเข้าเวที
มึงหลบเดี๋ยวกูชนเอง มันตาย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 เลือดมันหมดเลือดมันหมดเลือดมันหมด มันหลุดนะรถมันหลุดนะ อยู่ไหนนะตอนนี้อยู่ไหนกัน
อ๋อรับเพื่อนอยู่ดิวนรับเพื่อนอยู่อันนี้อยู่ไหนกันพวกมึงอยู่ไหนกัน
หลังดีเราเข้ามาเราอุ้มมันได้เลยปะวะ
หนูโดนสองรอบแล้วครับ โดนสองรอบแล้วนะเขาตู้อ่ะ
เหลือมึงอย่างโง่ดิเหี้ย
โอ้แม่งโดนคนเดิมอุ้มเลยโดนอาเธอร์อุ้มอ่ะ
จะไม่เห็นโดนไหนสัตว์
เขาส่งเลยเขาต้องส่งโหล
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เขาเอาเขาไปเลย ไม่ให้เขาไปเลยให้เขาดีเลยไอ้เหี้ยไม่เป็นไรหรอก
ข้างหลัง
เขาตาย
กลับมาจาก
มันไม่ได้ละมันทำอะไรไม่ได้ละ
ปึ๊บปึ๊บกูตกแล้วอ่ะไม่เป็นไร
เกียร์ดิเกียร์ฟ้ามัน
รถเต็มอยู่รถเต็มอยู่รถเต็มอยู่สวยสวยสวยอ่า
เฮ้ยเฮ้ยเลย
เรื่องมันเนี่ย
มันเอาหาอ่ะ
เหนื่อยด่าคน ไปเบิกรถดีกว่า ยี่ฮ่า จักรู ไอ้เวทไม่เกี่ยวนะครับอันนี้ผมแค่ด่าไปเฉยนะครับ อย่าไปว่าน้องมันครับเวทอะ เวทเด็กดีครับผม มัน stream ด้วยเหรอเนี่ย ให้กำลังใจมันก็พอครับไม่ต้องไปว่าอะไรไม่ต้องไปถามไม่ต้องไปอะไรมันครับให้กำลังใจน้องมันก็พอแค่นั้นพอครับ ไม่ต้องว่าอะไรมันทั้งนั้นนะครับไม่ต้องไปโถมไม่ต้องไปถามไม่ต้องอะไรก็คือให้กำลังใจก็พอไปดูเฉยๆก็ได้ไม่ต้องไปพูดไม่ต้องไปพิมพ์อะไรอะ แค่นั้นเองครับ ผมบอกแล้วทำอะไรผมคิดดีๆผมมึงจะด่ากูเหรอทั้งที่กูเป็นพี่มึงอะนะ เท่ากับถ้ามึงจะด่ากูเท่ากับที่ผ่านมามึงไม่ได้มองกูเป็นพี่ไงเพราะคนที่เป็นน้องมันจะไม่คิดว่าจะด่าพี่อยู่แล้วสักวันหนึ่งมันไม่คิดจะด่าอยู่แล้วเว้ย แล้วกูก็ไม่เคยทำอะไรให้มึงด้วยซ้ำ ต่อดีครับไอ้มันจบเลยผมเล่นต่อเลยเอาชิวๆจบเลย
เอ้า
ตอนนี้ใครที่พาเพื่อนอยู่มึงคอแทนเพื่อนดิ
อยู่ไหนครับอยู่ตรงไหนครับบอกหน่อยอยู่ตรงไหนครับอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
ทางอุตสาหกรรมเนี่ยมันไปจบน้ำมัน
โอเค
ไม่หน่อยแล้วจบน้ำมันตอนนี้จบน้ำมัน
ไม่ต้องไปอะไรกับน้องมันนะครับไอ้เวทอะปล่อยไปแล้ว
เขาอยู่แค่นั้น
อันนี้จริงหรือไม่จริงแล้วแต่คุณจะคิดนะครับผมไม่ได้บังคับให้คุณมาคิดนะ
มึงไปดิเฮียมึงไปช่วยดิ
ด่าในเกมนะคุณจะไปนั่งคิดอะไรมันไม่ได้เรื่องของผมแล้ว ด่าในเกมนะครับด่าเรื่องในเกมนะผมชิว
ผมนะ
จุกไปจุกไปจุกไปค่อยๆค่อยๆเล่นจุกไปจุกไปจุกเขาได้
ไม่ต้องเชื่อผมนะผมบอกนะไม่ต้องเชื่อผมนะครับผมว่าจะพูดไปเรื่อยก็ได้นะครับไม่ต้องเชื่อผมนะ
ใช่ขับรถเลยพี่ขับรถแล้วเพื่อน
เล่นอยู่ไหนเพื่อน
เพื่อนกูมาหารีเนี่ยเขาตกน้ำมันกันมึง
อยู่ฝั่งเขาอีกฝั่งหนึ่งเล่ามาข้ามมาอีกฝั่ง
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วเจอแล้ว
เอาแมงแดงให้ดิเอาแมงแดงให้
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ที่ไหนเนี่ยที่ไหนเนี่ยที่ไหน
กูไม่ทันแล้วกูปล่อยเลยนะแต่กูไปช่วยนะคัด
โอ้ศพมาลอกเอา
มาล่อเอามาล่อเอาศพมาล่อเอาศพมาล่อเอาศพมาล่อ
ศพมา
ไม่ใครกูเกือบแค้นไอ้เหี้ยคอมกูแรง
อันนี้ผมพูดแล้วนะว่าคุณผู้ชมไม่ต้องไปถามอะไรน้องให้คือปกติไม่ต้องไปร้อนตัวไม่ต้องไปเร่งร้อนอะไรคือ
จุกไปจุกไปจุกไป
มันเป็นเรื่องที่ผมพูดในเกมครับซึ่งคุณจะไปถามอะไรเงี้ยไม่ได้นะ
มึงมาช่วยเพื่อนดิมาช่วยเพื่อนดิ
มาใกล้ๆกด
มึงขับมาใกล้มึงขับมา
เดี๋ยวน้องมันจะอึดอัดใจเอานะ
มาเลยเร็วเร็วเร็ว
ใกล้เพื่อน
รอหน่อยทำไมรอหน่อย
นี่แข่ง
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่กันอยู่กันอยู่
แค่นั้นกี่นาทีอีกกี่นาทีกี่นาที
โซเซก้าให้เซก้ากระเด็นเซก้ากระเด็น
ตอนนี้อุ้มมา38
กูบังไปแล้วกูบังไปแล้วกูบังไปแล้ว
บัมต่อบัมต่อบัมต่อ
กูตัด
มันไม่เกินรีนี้เว้ยมันไม่เกินรีเนี่ยไม่เกินรี7 นาทีเนี่ยน่าจะ
เดี๋ยวครับผม
แต่รถมึงจะพังว่ะ
ถ้าชื่อไหนไปโผล่ช่องน้องมันแล้วแบบไปรบกวนน้องมันก็เดี๋ยวผมจะแบนให้พี่ดาบแบนให้นะครับ
ถ้าหลอดเริ่มรถเองแล้วบอกนะจะได้เอารถ
เขาอยู่เพื่อนบอกเขาอยู่เพื่อนตามติดตัวอยู่ติดตามตัวอยู่ตามตัวอยู่